ซักเซสโปรดักชั่น ภูมิใจเสนอ
เนี่ย
BANDIT
ตามมาตามมาเฮ้ยเจ็บแจ็คตามมา
ให้เสียงภาษาไทยโดย
รอฉันด้วยดิ
ห้องนี้เหรอนี่แหละห้องนี้แหละ
กะทิ รวมมิตร
รีบหารีบหาเร็วเร็ว
ตายแล้วจะหาเจอไหมเนี่ย
นั่นหมา มามามา
โอ้ยตาย
รีบหา
หัวร้อนว่ะข้างหลังไม่ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
โอ้ยไม่เจอหาเลย อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
โอ้ยตายแล้วตึกฉันจะขึ้นไหมอะ
รีบหารีบหาเร็วๆอย่าเพิ่งบ่น
โอ้ยพวกแกรีบหาเลยนะ
มีชักอยู่ปะเนี่ยตรงนี้บอกร้อนแล้ว
โอ้ยจิ้มไม่งละจิ้มจิ้มจิ้มโอ้ยนี่แกไปจิ้มอะไรอยู่ตรงนั้นนะ
หาก่อนหาก่อนอย่าเพิ่งบ่น
มาช่วยฉันหาตรงนี้ดีกว่า
มีนี้แน่เลยเจอแล้วเย็บแจ็คเจอแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยแหละ
ทองหรือจิ้งจกวะ
ทองเนี่ยแหละ
เจอเหรอ
มีทองคำแท่ง 14K
ว้ายเจอแล้ว
โอ้โหนึกว่าทองคำเปลว
ที่ข้าต้องการ อาจารย์คงภูมิใจแน่นอน <laughs> โอ๊ยอาจารย์มาอาจารย์มา
อะไร
ช้าไป 2.07 วินาทีทุกคนจำเอาไว้
เนี่ยมัน
ถ้าพลาดแม้แต่วินาทีเดียวเท่ากับพลาดทั้งชีวิต
ไม่ดีพอหรอกครับอาจารย์
เข้าใจว่าสือ
เหนื่อยก็เหนื่อย
ค่ะค่ะ
จำกันไว้ดีนะจ๊ะเด็กๆ คราวหลังเนี่ยอย่าพลาดกันอีก เข้าใจนะจ๊ะ วันนี้จะมาสอนวิชายิงปืน การยิงปืนเนี่ยนะ เป็นศิลปะการป้องกันตัวชั้นสูง เวลายิงต้องค่อยๆสัมผัสไกปืน เล็งไปยังจุดเป้าหมาย และกดไกปืนอย่างนุ่มนวล ถ้าทุกคนทำได้ การปล้นมันก็เป็นแค่เรื่องหมูหมู ไม่ว่าจะต่อสู้กับใคร ถ้าเรารู้จังหวะและแม่นมากพอ พวกมันก็แค่เป้านิ่งดีๆนี่เอง เอาล่ะเด็กๆ สิ่งที่อาจารย์สอนไปเนี่ยจำไว้ให้ดีๆนะจ๊ะ เพราะทุกคนจะต้องเอาไปใช้จริง ทุกคนใช้จริงได้เนี่ยรับรองสบายจ้ะ เรามาเริ่มกันแบบจริงจังเลยดีกว่า
โอ้ย พร้อมกันหน่อยดิเดี๋ยวให้เริ่มใหม่เลย
แขนขวาชา
นี่พวกคุณได้แค่นี้เหรอ
แขนซ้ายกาแฟ
เป็นโจรอ่ะมันต้องเข้มแข็งกว่านี้ เข้าใจว่าสือ
เข้าใจค่ะ
ได้แค่นี้เหรอ กระจอก
ขี้ไหลแล้วมั้งผมชื่อนายนา เรียนอยู่โรงเรียนเตรียมโจรรุ่นที่4ความใฝ่ฝันคือ โจรระดับประเทศ และนี่คือวิชาที่ผมชื่นชอบที่สุด คือวิชาภูมิศาสตร์ซึ่งจะศึกษาแผนที่รอบๆเพื่อในการปล้นครั้งต่อไป
ผมชื่อเจี๊ยบ ภายนอกอาจจะดูแข็งแกร่ง แต่ภายในดังหินผา ผมหัวร้อนง่าย เพราะมีสองตัวเนี่ยอยู่เนี่ยแหละ แต่ผมก็พร้อมที่จะลุยไปกับพวกมัน อันนี่หาวอีกแล้วหาวบ่อย แต่วิชาเนี่ยแม่งน่าหงุดหงิด
เฮ้ยแม่งพูดแรงหนาวว่ะ ส่วนฉันนะชื่อแจ็คฉันน่ะเป็นนางฟ้าในหมู่โจรบอกเลยนะว่าฉันน่ะสวยที่สุดในโลกใครๆก็บอกโอ้ย
วิชาฉันถนัด วิชาไอที นี่ วิชาเนี่ยแหละมีแต่ตัวเลข ฉันชอบวิชานี้นะ
เฮ้ยเจี๊ยบดูหน้าอาจารย์ดิ
เออ
งงตรงนั้น
นั่นแหละกูไม่ชอบอาจารย์
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวอาจารย์ก็ได้ยิน
ก็เขาชอบมองหน้ากู
เขามองมึง
ใจเย็นตั้งใจเรียนสิ
มือกูงงตรงนั้นน่ะคืออะไรวะ
กู
ไม่รู้
ส่วนนี่คือวิชาอึ้งฟ้าอดทน
เย็บดึง เย็บดึง
แรงกว่านี้ ต้องแรงกว่านี้
โคนอย่างนี้ข้างบ้านเขาไม่ด่าเรา
แต่ทำไม่ได้เนี่ยก็สู้เขาไม่ได้หรอก
ไม่ใช่
ทนได้มากกว่านี้เข้าใจไหม
มือกูนี่แหละระบม
ขนหน้าแข้งหรือขนไม้ขัดหม้อ นี่ทุกคนก็ได้เรียนครบตามหลักสูตรแล้วแต่เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าพวกคุณทุกคน พร้อมที่จะออกไปเป็นโจรมืออาชีพทุกคนจะต้องทำภารกิจนั้นเพื่อสำเร็จการศึกษาภารกิจนั้นง่ายแสนง่ายทุกคนจะต้องทำงานกันเป็นทีมเพื่อขโมยกระบองเพชร ฮะขโมยกระบองเพชรเนี่ยนะ เอามาจัดสวนโรงเรียนเหรออาจารย์ใจเย็นมันไม่ใช่กระบองเพชรธรรมดาแต่มันมีเพชรอยู่ข้างในจริงๆอะสิ
ขโมยร้านจิวเวลรี่สินะ อุ้ยอาจารย์ค่ะงานหมูหมูแล้วค่ะอาจารย์
แม่มันไม่ง่ายอย่างนั้นสิจ๊ะ ก็กระบองเพชรเนี่ยนะมันเป็นของแก๊งมาเฟียที่โหดที่สุดแก๊งหนึ่งเลยก็ว่าได้
เฮ้ย ให้ไปขโมยแก๊งเนี่ยมันไม่ยากไปไหนหรอกครับอาจารย์อันตรายสุด
มันก็ยากนั่นแหละ แต่เพื่อที่จะสำเร็จการศึกษามันก็ต้องเสี่ยงการสักหน่อย ถ้าทุกคนทำภารกิจนั้นสำเร็จ มันจะเป็น portfolio ชั้นดีเลยนะ
เพชรเนี่ยมันก็เม็ดใหญ่อยู่นะ ถ้าทุกคนทำสำเร็จเนี่ยส่วนแบ่งมันก็คงจะไม่น้อย แต่ถ้าพวกคุณไม่อยากจะทำกัน ก็แล้วแต่
เอาไงล่ะพวกมึง จะลองดูไหม
ได้ แล้วแค่นี้กูทำได้อยู่แล้วแล้วมึงล่ะไอ้น้อยหน่า
เออไอ้น้อยหน่ามึงอะลังเลยึกยักยุกยิกอยู่ได้
ๆไงดีเรา
งานเนี้ย มันก็แค่ขี้เล็บ
เออ เอาไงก็เอา
เยี่ยม ดีเลย อาจารย์ทุกคนรอดูความสำเร็จของพวกคุณอยู่ และบนทำเนียบศิษย์เก่าดีเด่นก็จะมีรูปของพวกคุณขึ้นไปติดเพื่อไปเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆรุ่นต่อไป
อาจารย์คะว่าแต่ไอ้ทำเนียบศิษย์เก่าที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันอยู่ที่ไหนเหรอคะ
นั่นสิครับ
เออนั่น
เบิ่งสิเสือ ว่าแดความจริงคือ
โอ้
ว่าดาวมีไว้
ภูมิใจสุดๆช่างน่าภูมิใจเหลือเกิน
อยากเป็นมาก
ก่อนเรามาประชุมกันดีกว่า มา นี่ จากที่กูไปดู location มาน่ะ ทีเนี้ย ทางเข้าออกค่อนข้างยาก อย่างน้อยก็พอมีช่องโหว่อยู่บ้างแหละ มาดูแปลนที่กูวาดไว้ นี่วาดสดๆร้อนๆสวยไหมเจี๊ยบ
แจ็คฟังที่ไอ้น้อยหนาพูดบ้างดิวะแดกนั่นแหละเดี๋ยวก็ติดคอตาย
แฮะแฮะแฮะ โอ้ติดคอตายแหมถึงกูจะแดกนะกูฟังอยู่ไหม เท่าที่กูดูเนี่ยเข้าทางประตูหลัง น่าจะเหมาะที่สุดแล้ว
ให้มึงด้วย
พวกแม่งไม่มาผ่านกันหรอก
เออ กูว่างั้นแหละ แจ็ค มึงอะขอดูต้นทางให้กูเลยแล้วกัน ส่วนไอ้เจี๊ยบอะ มากับกูเหมือนเดิม
มึงกะให้กูไปเป็นไม้กันหมาให้มึงอีกแล้วสินะ
เออนะ ส่วนเรื่องงานอะ กูจัดการเอง พวกมันออกไปงานมาเฟียลีลาดกัน คนเฝ้าอะมันน่าจะอยู่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก ไม่มียงก็มีนวลนี่แหละ
แล้วถ้าพวกมันกลับมาล่ะจะทันกันเหรอวะ
พวกมันต้องรอต้อนรับนายกสมาคมมาเฟียกันอีก กว่าจะกลับมาต้องดึกๆ เดี๋ยวพอมันออกไปอ่ะ เราอ่ะเข้าไปได้เลย แต่ถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลล่ะไอ้แจ็ค มึงอ่ะ บอกกูด้วยแล้วกัน
ได้
เฮ้ย และที่อาจารย์เขาให้หนีไปทางซอย BANDIT อ่ะ
เออซอยเนี่ยเดี๋ยวกูนำเอง กูเคยไป
โอเค ลุย
ลุย
ง่วงเว้ย ใจกูต้องสู้อ่ะ กูจะเอาเพชรไปเลี้ยงครอบครัวเฮ้ยเงียบๆไหนหนาเงียบๆนะไอ้แจ็ค ทำเป็นส่องกระจกแหมเงียบเชียวนอนตายแหละ ขยะ มันออกไปแล้วไปเลยปะ
ไปเจ็บตามกูมา
ใส่แม่งดิไอ้แจ็คดูดีๆนะเว้ย
เจ็บตามกูมา แจ็คดูด้วยฝากไว้ด้วย ไปห้องนี้ห้องนี้ ตามกูมา
ห้อง
เนี่ยแหละอุ้ย
มันมีรหัสปะ มั่วแล้วกัน บอกเลขมาดิ
งั้นบอก งั้นกดตามกู1 2
1 2
3 7
3 7
3 6
3 6
3 8
3 8
4 8ดิ
4 8
เฮ้ยยังไม่ได้อีก
ไม่ใช่ว่ะ
นี่ เลขอะไรวะ
เอาไงดีอะ
เฮ้ยเคยที่เราเรียนจำได้ปะ
วิชาไอทีปะ
เนี่ยแหละไป
สแกนเลย
ลองดูอุ้ยได้ไหม เฮ้ย
เฮ้ยสวัสดิการรัฐ
อุ้ยไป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 
เฮ้ย
โอ้ย แน่นอนเจอแน่นอน
เฮ้ยอยู่ข้างในปะวะ
อันนี้ก็ไม่ใช่
ไหนน่ะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ทองมันเยอะเกินไปปะ
เฮ้ย มันอยู่ไหนของมันวะ
แล้วกระบองเพชรมันอยู่ไหนวะ โอ้ยง่วง
กระบองเพชร
แล้วเดี๋ยวก็พังบ้านแม่ง
กูว่านะเว้ย มันอยู่ที่เราคาดไม่ถึงแน่นอน
เออว่ะ
เชี่ยมันอยู่ตรงไหนวะ
หาดูดีๆก่อนดิ
น้อยนา น้อยนาอยู่ไหนวะ ตอบดิวะ น้อยนา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เจี๊ยบ
สัญญาณดัง
วะ เฮ้ย
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบดูดูดูใช่บัวน่ะลองไปดูดิ จะถึงงานอยู่แล้ว งุดงิดงุดงิด อีนวล มึงเอากางเกงอะไรให้กูใส่เนี่ยมึงดูดิเฮ้ยนี่แหละใช่นี่ไงเพชรที่เราต้องการเดี๋ยวมึงเจอกูกูจะหักเงินเดือนให้หมดเลยพวกนี้ เสียงเป็ดเสียงเป็ด
มึงลงมาได้แล้วน้อยนา มึงลงมาได้แล้ว
ต้องขึ้นไปเปลี่ยนอีกโอ้ย เฮ้ย ประตูเปิดได้ไง
ใหญ่ใช้ได้
รอก่อนนะเจี๊ยบเสียงแว่ว
มึงลงมาได้แล้ว
ขโมยแน่นอน
เซ็งชิบหายจะถึงงานอยู่แล้ว อะไรนักหนาวะแค่กิโลเดียวเอง ข้าวซื้อให้กูแม่งก็บูด ไอ้นวล มึงฟังกูอยู่นี่หว่า
ยิ่งโตยิ่งเยอะนะมึง
ไอ้เวนนี่3 ปีก็ไม่พูดกับกูสักคำอะไรก็ไม่รู้นายแม่ง
ไม่ใช่แล้ว โอ้ห่าไอ้ยศด่วน
กูจะรีบทำงานกลับนอนแม่งกูไม่กลัวแม่งหรอก ยังจะโทรมาหากูอีกเวนเอ้ยโทรมาทำไมวะ น่ารำคาญ โอ้ ฮัลโหลครับนาย
ไอ้ยศ ขึ้นมาหากูด่วนกูว่ามันมีขโมยวะ
ฮะ จริงเหรอนายไอ้นวลยง มีคนขึ้นบ้านแล้ววะ
ลงมาได้แล้ว
เฮ้ยแจ็ครอแป๊บกูได้ของแล้วกูรีบลงไป
เร็วยงมาเร็ว
เร็ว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 
เฮียชูน้ำ
มึงสองคน
มีคนมา
ขึ้นไปดูดิ
ครับ
มีขโมยแน่นอน ไปจัดการมันหน่อยเร็วเร็วเร็ว
ยง ห้องนั้นน่ะนะ
ไปไป ห้องนั้นน่ะ
ไป ทำอะไรที่นี่เฮ้ยอะ
ไงวะเนี่ย เอาไปหนึ่งนะ หัวหน้าอินโชของหัวหน้าอินโชของแม่งเลย
มักษาจัด
ยัด
ยัดยืด
ดอกสองดอกสองหนี
ไปอยู่
เป็นไรดอกสองนี่มัน
ใส่เยอะ
ไปแล้ว
ไอ้ยง ไอ้ยงมันหนีไปแล้ว ไอ้ยง
ช่วยด้วย
เฮียชูน้ำเป็นไรบ้างครับเป็นไรบ้างเฮียชูน้ำ
ไม่เป็นไรแล้วนี่ลงไปตามมาเร็ว
ได้ครับไอ้ยง
เร็วเร็ว
ไปเลย
แจ็ค
ไอ้แจ็ค
แจ็คเจี๊ยบเร็วเร็วเร็ว
ตามมาไวๆหน่อย
หนีก่อนละ
แล้ว
มาปล้นกูอุ้ย กางเกงกูเป็นไงบ้างเนี่ย ได้เชื่ออีก ไม่น่ามาเลย มีอันตรายหนีมาเร็วเฮ้ย ตามกูมาเร็วเร็วเร็วเฮ้ย มันตามมาทันแล้วมันตามมาทันแล้วเฮ้ยหลบหลบมันมีปืน
ไอ้หน้าหลอนไง จะตามมาทำไม เฮ้ยไอ้นวลโดน
โอ้ย เฮ้ย
แลกชีวิต
แจ็คโดนยิง
น้อยน่ะแจ็คมันไม่น่ารอดแล้ว
แจ็คเฮ้ย เดี๋ยวเจ็บหนีไป นี่แหละซอยเนี่ยแหละที่อาจารย์บอก ตามกูมาเจี๊ยบ
มันตามมาติดๆแล้ววะ เฮีย
เฮ้ย เฮ้ยซอยตันนี่หว่า
เอ้ยสวยแล้วเฮียเอ้ย
ไหนว่าซอย BANDIT
แม่ง
เฮ้ย เฮ้ย สองตัวนี้อีกแล้ว
ไม่ได้หรอกทางมันตันแล้ว
มาจอม
เจอกูนี่
มาดิ
ยังไงก็ต้องสู้
หมัดเดียวล่วงเลย
ไม่ยอมแพ้ มาเฟียจอก
โอ้ย โอ้ยมึงไหวไหมวะ
มาเฟียกันจอก
เลย รถหยิบกูอีกแล้วมึง
เตะไอ้หน้า
โอ้ยเจี๊ยบช่วย
มันฟรีสไตล์ มันฟรีสไตล์
กูมาแล้วมึงกูถ่ายตอนจบมาแล้วมา
ขาใหญ่มาวะ
ทะลึ่งมาคนบังกูหยิบไปหนึ่งทีมึง เจี๊ยบแบบไหน มึงออกไปเจี๊ยบเพื่อนโดนยิงอีกนัดอุ้ย เฮ้ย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  มึง ยิงเพื่อนกูถ้ามึงลูกผู้ชายน่ะ มึงทิ้งปืน แล้วมาสู้กับกูตัวตัวมึงกับกูเนี่ยแหละกล้าหรือเปล่า ตัวแบบลูกผู้ชาย
ก็ยังเชื่องอีกไอ้โง่เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยหลบเฮ้ยมึงนี่แหละ เป็นไงล่ะโดนหัวใจไหม
ลำไส้ใหญ่
กูแม่นไหมล่ะมึง
ตัดขั้วหัวใจ
นี่นัดเดียวไม่พอ
โอ้
กูต้องเอาอีกนัด
ย สองนัดดับสนิท
กระสุนปิดวิญญาณ เพื่อเพื่อนกูไอ้เจี๊ยบปากน้ำโพ เจี๊ยบ เจี๊ยบเพื่อนเฮ้ยเจี๊ยบมึง เฮ้ยเจี๊ยบ เลือดเฮ้ย เจี๊ยบ เจี๊ยบมึง กูขอโทษเพื่อนที่กูดูแลมึงไม่ได้เจี๊ยบ
อ้าวน้อยนา
เจี๊ยบ
โอ้ยโถ เจี๊ยบไม่น่าเลย น้อยนา แล้วภารกิจสำเร็จไหมล่ะจ๊ะ
นี่ใช่ไหมครับอาจารย์ที่อาจารย์ต้องการน่ะ
โอ้เพชรเม็ดใหญ่สมใจ เก่งมากเลยจ้ะน้อยนา หนูเป็นลูกศิษย์ที่เก่งที่สุดมากเลยนะจ๊ะ
เฮ้ยอาจารย์จะทำอะไรครับ ทำงั้นไม่ได้นะครับอาจารย์
นี่คือใบปริญญา สำหรับ BANDIT ผู้สำเร็จการศึกษาไงล่ะจ๊ะ
อาจารย์จะทำอย่างนั้นกับผมไม่ได้นะ
แม่นจริงๆเลยกู เป่าสักหนึ่ง
เฮ้ย เป็นไงคุณของขวัญวันครบรอบแต่งงานเรา
ดีค่ะชอบมากเลยแต่คราวหน้านี้เนี่ยขอเม็ดใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ
ได้สิ แป๊บๆก็จบไปอีกรุ่นแล้วสินะ
งั้นอาทิตย์หน้านี้เนี่ย จัดงานปฐมนิเทศลูกศิษย์รุ่นต่อไปเลยดีไหมล่ะคะคุณพี่คะ
ได้สิ
นะคะ
อย่าลืมเอาเจ้าพวกนั้นขึ้นทำเนียบศิษย์เก่าดีเด่นด้วยนะที่รัก ดูแลกล้อง
ได้ค่ะที่รัก นี่แหละจุดจบของ BANDIT ทุกคน แล้วเจอกันปีการศึกษาหน้านะจ๊ะ
ยังไม่จบ ฝากฟังเพลงหนังเรื่องนี้ด้วยครับทุกคน
เฮ้ย มึงเห็นไอ้เศษดินที่แม่งนั่งอยู่ตรงนั้นปะ พวกแม่งมาจากไหนวะ มึงลองไปคุยกับมันดิ เฮ้ยเฮ้ย พวกมึงเป็นใครวะ พวกกูน่ะโจรเว้ย พวกกูน่ะโจรอะพวกกูน่ะโจร พวกกูชอบที่จะร้องและกูก็ชอบตะโกนพวกกูน่ะโจรอะพวกมึงจะโดนมึงจะให้เงินสดหรือว่าพวกมึงจะโอนไม่ใช่เด็กมหาลัยแต่กูนี่แหละมหาโจรเอาเฮ้ยมึงมาหาใครแต่เจอกับกูมึงหาโดนและก็น่าจะรู้ตัวนะว่าพวกมึงเข้ามาผิดโซนและจะต้องเสียเงินถ้าหากมึงคิดจะหมิ่นโจรอย่างกูไม่มีโอบอ้อมอารี โจรอย่างกูไม่มีคำว่าปราณีแล้วโจรอย่างกูนั้นไม่เคยมาดีปล้นตั้งแต่เชียงรายยันสุราษฎร์ธานี มันถึงคิวกูและสินะที่จะต้องอธิบาย ว่าไม่ใช่อภิบาลแต่ก็ไม่ถึงขั้นอภิปรายอ่ะว่าไม่ได้มาสองแต่พวกกูน่ะมาสามเล่นแม่งสยองไม่เรียกเพื่อนมึงมาหาถ้าว่ามีสมองคงไม่เดินเข้ามาถามเพียงแค่ปลาในหนองมาเจอกับฝูงฉลามอย่างพวกกูงั้นให้พวกมึงฟังไว้แม้กระเป๋ากูจะไม่มีสักบาทมาด่ากูเป็นคนไม่มีตังค์ใช้งั้นระวังไว้เดี๋ยวกระเป๋าได้สะอาดถ้าเกมคือชีวิตก็อสงไขยแจกไพ่มากี่รอบกูจะแค้นอีกภายในคำพูดกูมึงคงสงสัยแค่จำเอาไว้ว่าพวกกูแบด